สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะมารับชม L47 นะครับ ไถนะไถข้างบ้านนะจะปลูกอ้อยครับนี่เราอ้อยไปแล้ว ปลูกอ้อยเล่นๆข้างบ้านนะจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวจะเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ แม่เจ้านะครับ ไม่ได้ถ่ายหลายวันแล้วคลิป สั่นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวเรารอ L47 มานะครับนี่เราไถ ข้างบ้านนะเล่นๆนะปลูกอ้อยเล่นๆข้างบ้านนะเผื่อเอาไว้ ใช้ในงานต่างๆนะพิธีต่างๆเนี่ยอ้อยนี่ก็สำคัญนะ ไปไหนไอ้โชเฟอร์ นี่ครับ ไม่ใช่ไถตรงนี้นะลืมบอกเขาเมื่อกี้ ตรงนี้ไม่ใช่ ไปตรงนู้นไป นะก็ไม่รู้จะไถยังไงเหมือนกันนะเพราะไถไม่เป็นนะ ก็ไถๆไปนะครับให้ดินมันนิ่มๆแล้วก็เอาอ้อยตั้งๆปักๆไปนะ เราไม่ใช่สายอาชีพอยู่แล้วนะ มือสมัครเล่นเลยนะเนี่ยในการ ไถนะแทบจะไม่มีความรู้เลยนะเนี่ยในการไถนะเนี่ย ผานก็ยังตั้งไม่ค่อยเป็นเลยนะเนี่ย นี่ครับฝนตกให้ดินนุ่มมากก็อาจจะไถง่ายหน่อย เป็นผาน อะไรวะเนี่ย อะไร DH 245-6 อะไรสักอย่างนะครับ นะเป็นผานที่6 จานนะ มันสามารถปรับเป็น5 จานได้นะผานนี้ ก็จะปลูกอ้อยนะ ใช้ใน การไหว ต่างๆนะก็เลยปลูกข้างๆไว้ ข้างๆบ้านไว้เผื่อได้ใช้นะ ดู L47 ตัด ไถครับไถครับไม่ใช่ตัดหญ้า เราก็ชินกับการตัดหญ้าเราเยอะนะ
มันมีหินอยู่ตรงนี้
มาเบื้อไถไป นี่ก็ไถก็ไม่ค่อยเป็นนะ ใครมีความรู้เรื่องการไถดินเนี่ย ยกบุกยกอะไรก็แนะนำได้นะ <laughs> นี่ก็ซื้อผ่านมาแทบจะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับเนี่ย ทีแรกซื้อมาในหัวซื้อมานะกะว่าจะเอาไว้ ยกร่องนะร่องปาล์มนะ ร่องน้ำปาล์มอะไรพวกนี้นะร่องไว้วางทางปาล์มนะ ฝนตกแล้วก็เอามาไถๆกันบ้างนะแทบจะไม่ได้ใช้เลย <coughs> เป็นพานของ L50 นะครับแต่สามารถใส่กับ L4708 ได้ นะครับไม่รู้เขาจะไถยังไงเหมือนกันนะ ก็จะปลูกอ้อยแนวยาวนะครับนี่อ้อยข้างบ้านนะ ยาวไปนู่นเลยนะ ก็ เราก็ตั้งหนึ่ง ก็ไถไว้มั่งแล้วนะ <coughs> น่าจะได้แล้วนะ ใครมีความรู้เรื่องการไถปลูกอ้อยปลูกอะไรพวกนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ นี่ทำไม่เป็นจริงๆนะ ส่วนมากก็งานที่บ้านก็ตัดหญ้าสวนปาล์มใส่ปุ๋ยสวนปาล์มเป็นหลักนะครับ ปลูกไงมึงอ่ะ เอา มันจะปลูกแนวไหนของมันเนี่ย ปลูกเนี่ย ปลูกเพื่อ มึงปลูกเพื่อ มึงปลูกไงอ่ะปลูกยาวนี่ มึงจะปลูกกันเพื่อ
ไม่รู้ว่ามึงจะปลูกไงมึงอ่ะ
เนี่ยได้แนวยาวแล้ว เนี่ยยาวแล้ว
ร่องตรงกลางไง
นี่มึงยกปูนขึ้นนิดเลย ยกปูนยาวนี่ไอ้ตรงนั้นปูไม่ได้เลย
ยอบน้ำ
มึงทำเพื่อให้มันตามมาอีกเด้อ มึงยกเป็นปุกแล้วอ่ะ
ใส่ร่องกลาง
ใส่เพื่อ
เดี๋ยวนี้ความกลางน้ำแล้วไหม
ไม่กว้างนี่ เนี่ยก็ขุดรูก็ ห้องน้ำแล้ว ยกปุกแล้ว แม่เจ้ามดนะมดแดงนะคอแข้งคอขานะ ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระนะ คลิปนี้ต้องมาหาสาระกันเองนะ หนูมันติดหนู อ้อยติดอยู่
ได้
อ้อยติดอยู่อันหนึ่ง
ฮะ
อ้อยติด
โอ้ยติด
มึงยกปูนเลยเอาเหรอ
ปูนทำไม
แล้วมึงตีปูนนะ นี่ปูนก็ไถ่ไป ปูนนี่ตรงนี้ยาวปูน นี่มึงเล็งให้ตรงตรงนี้ยาวล็อกหนึ่งเลย ต้องเอาไหมนี่
มีมาก
ปูนยาวนี่ก็ได้นี่ เอาล็อกนี้ปูนไปครับอันนี้ปุ๊บปุ๊บปูนพอ มามันเดาเดามั่วๆไปเลยนะนี่ ให้ตรงเลย เนี่ยหมาจู ไม่ใช่หมาจูนะหมาบ้าน หมาในหัวนะ แล้วก็เต็งมาตรงตรง ตรงเลยนะตรงเลยนะตรงตรงแบบนี้เลย ตรงมา รู้สึกว่าฝนตกให้ในไทยเข้าดีมากเลยนะ แล้วก็ ให้มันเป็นบุ๊ก รู้สึกว่าบริเวณนี้จะไถไม่ค่อยเข้านะมันแข็งซะเหลือเกินรากพร้าวเยอะนะ นี่หนึ่งปุกนะครับ
ฮัลโหล หลังกูแล้ว
โอเคนะก็น่าจะได้แล้วนะประมาณนี้ไถแบบหยาบๆนะ แล้วก็ลองไถอีกสักรอบหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะครับ ยกให้เป็นปุ๊ก ต้องยกเป็นปุกเนินสักหน่อยนะ เนี่ยเจ้าหมาก็มานอนอยู่ ให้ ไปเร็ว ก็ตรงนี้ มันก็ทำตรงนี้ นี่ ก็จะทำเป็นสามปุกก็แล้วกันนะ สามไอ้6 คูณเนี่ย มันก็ติดต้นพร้าวอะไรด้วยนะก็น่าจะได้ประมาณนี้ นี่ มึงถอยไปซ้ำเลยถอยไปแล้วก็ ถอยวุบเลยถอยไปซ้ำมัน ถอยไปซ้ำเหมือนเดิมเลยก็ได้แล้ว ถอยเป็นเนินบอ บริเวณรากพร้าวนี่แทบจะไถไม่เข้าเลยนะครับเนี่ย รากพร้าวมันค่อนข้างหนานะครับ ตรงนี้ ไอ้โชเฟอร์งงครับงงภาษามือนะ ไม่ได้ยินนะต้องตะโกนนะ ไอ้หมานี่มันมั่วจริงๆนะ ดึงนี่ก่อน นี่ พอเดี๋ยวมันติดตอนหมวงเอาเสียงนี่พอแล้ว มาเป็น3ปุกนะ3กระปุกใหญ่ๆเลย นะ ก็ไถมั่วตัวหมดแล้วนะ ก็ว่างๆนะ หลังจากบรรทุกปาล์มก็ ฝนตกๆก็เอาอ้อยมาปลูกเล่นๆนะ เผื่อได้คั้นน้ำกินนะ นี่ไอหมาดำนะครับ ชอบรอยไถนะมันอุ่นหรือมันเย็นของมันตรงไถนะครับเจ้าหมาเนี่ย หมานอก พอเทคนี้พอ นะมันติดต้นมะม่วงต้นนู้นในหัวปลูกไว้ ก็ยาวนิดนึงนะคลิปนี้ก็ อาจจะไม่มีสาระนะ แล้วไม่ยกปุกอ่ะ โอเคนะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดี ครับผมนี่ดูไทยแบบหยาบๆนะครับ